สำหรับ part ที่1นะครับเราจะมาเจอกับ Introduction to Business Planning นะครับก็คือเป็น Overview ครับว่า Business Planning หรือแผนทางธุรกิจเนี่ยเราต้องการข้อมูลตัวไหนบ้างเพื่อนำไปใส่ในแผนตัวนี้ ซึ่งแผนตัวนี้ในอนาคตนะครับจะถูก launch ออกเป็น 2 ฝ่ายด้วยกัน คือ User ข้างในกับ User ข้างนอก ซึ่งผมจะกล่าวในบทที่ 2 ต่อไปนะครับ ทีนี้แผนตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรกับเราบ้าง อันดับแรกเลยมันจะเป็นตัว คล้ายๆ conductor ในวงออเคสตราเป็นตัวกำหนดว่าตอนนี้เราควรจะต้องทำอะไรบ้าง ในอนาคตเป้าหมายเราเป็นอะไรบ้าง และใน อนาคตอันไกลโพ้นธุรกิจเราควรจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะถูก convert กลับมาที่แผนตัวนี้นะครับ เริ่มที่ part แรกก่อน จะทำธุรกิจได้เราก็ต้องรู้จักหาโอกาสทางธุรกิจหรือ opportunity identification นะครับ ทีนี้โอกาสมันฟังดูง่ายจังเลย มันหาที่ไหนก็ได้ จริงๆ ในโลกความเป็นจริงไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ จะหาโอกาสได้ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าโอกาสนั้นมันเหมาะสมกับธุรกิจเราหรือเปล่า ซึ่งหลักการง่าย ๆ ก็คือ ธุรกิจตัวนี้ต้องมีความยั่งยืน ความยั่งยืนวัดจากอะไรบ้างอ่ะผมเตรียมชาร์ตมาให้ดู อันนี้คือธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ในระยะยาว หมายความว่ามีเทรนด์ที่ดีในอนาคต มีโอกาสในการหาเงินที่ดีได้ต่อไปนะฮะ ซึ่งเราจะมีวงกลม 3 วงใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ เริ่มที่วงแรกคือ environment หรือภาษาไทยเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเนาะ วงกลมตัวที่ 2 คือ economic หรือว่าเศรษฐกิจ วงกลมตัวสุดท้ายคือ social หรือสังคม 3 วงนี้จะเป็น keyword หลักนะครับที่ทำให้ธุรกิจเรามีความเป็นไปได้ในระยะยาวนะครับ เราลองไปดูภาษาไทยอ่ะผมแปลเป็นไทยให้กับสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม เริ่มที่ตัวแรกก่อน สิ่งแวดล้อมคืออะไร ธุรกิจที่ดีต้องไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายธรรมชาติ อันนี้รวมถึงกฎหมายด้วยนะครับ เช่นการใช้แรงงานเด็กหรือว่าอะไรพวกนี้ใช้แรงงานสัตว์ก็ไม่ดี ถ้าไปดูในข่าวตอนนี้เป็นกระแสมากเลย ใช้ลิงเก็บมะพร้าว ซึ่งอันนี้มันก็เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม คือสำหรับคนไทยเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ต่างชาติก็ไม่ได้นะฮะ หรือว่าใช้แรงงานเด็กประกอบของเล่นอะไรก็แล้ว แต่คุณจะเห็นในโซเชียลเยอะมาก อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ในระยะยาว ตัวที่ 2 เศรษฐกิจก็คือธุรกิจที่ดีควรจะสร้างผลกำไรให้แก่ผู้ประกอบการ อันนี้จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าธุรกิจเนี่ย overview มันมี 2 ประเภท ประเภทแรกคือ profit business ประเภทที่ 2 คือ non profit business อันนี้เราพูดถึง profit business ก่อนนะ ธุรกิจทั่วไปที่เรานึกออกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคือมันควรจะให้ผลกำไร ควรจะเลี้ยงลูกน้องเขาได้ ควรจะสามารถนำเงินไปหมุนได้นะครับ ตัวสุดท้ายคือสังคม ธุรกิจที่ดีก็ควรจะสนับสนุนสังคมครับ สนับสนุนสังคมยังไงบ้าง เช่น 1. ควรจะสร้างงานให้แก่ชุมชน ทำให้ลูกจ้างเรามี skill เพิ่มขึ้น มีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วธุรกิจที่ไม่ดีต่อสังคมเช่นอะไรบ้าง ผมนึกออกก็หลายข้ออยู่นะฮะ เช่น พวกค้ามนุษย์ ธุรกิจผิดกฎหมายสีเทาต่างๆนะครับ อันนี้คือไม่ดีต่อสังคม หรือแม้แต่กระทั่งมาเฟียอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ดีต่อสังคม ซึ่งธุรกิจที่ดีควรจะ intercept กันได้ทั้ง 3 วง ว่าง่ายเป็นจุดตรงกลางเลยครับที่ตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคม ผมยกตัวอย่างธุรกิจอาหารคลีนแล้วกัน น่าจะเป็นธุรกิจหนึ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 3 วงนี้ ธุรกิจอาหารคลีนตอบโจทย์ด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากว่าอาหารคลีนเองเนี่ยสามารถขายได้margin มากกว่าอาหารปกติ ลองไปสังเกตตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ซื้อผักธรรมดาเนี่ย สำหรับผักปกติมันอาจจะกำละ 30 บาท แต่ถ้าคุณเป็นออร์แกนิกเมื่อไหร่มันเด้งเกือบ100ทันที อันนี้ก็ทำให้มีmargin คนขายก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากนั้นธุรกิจอาหารคลีนก็ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมครับ เพราะเขาไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรม เขาทำ homemade ที่บ้าน หรือเขาอาจจะเป็นแบบเล็ก ๆ เป็น SME ไม่ได้มีโรงงานพ่นควันปล่อยน้ำเสียอะไรแบบนั้น และสุดท้ายมันก็ตอบโจทย์สังคมครับ เพราะสังคมเองตอนนี้ก็มีความต้องการทานอาหารคลีนมากยิ่งขึ้น รักสุขภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ตอบโจทย์ทั้ง 3 ข้อ แต่ถ้าไม่ได้ตอบโจทย์ทั้ง 3 ข้อเป็นอะไรไหม ก็ต้องตอบไปตรงนี้ฮะ มันก็ยังพอไปได้ แต่มันอย่างน้อยนะฮะ มันก็ควรจะ intercept กันระหว่าง 2 วง ยกตัวอย่างเช่น สิ่งแวดล้อมกับสังคม สิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจ หรือสังคมกับเศรษฐกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคุณตอบโจทย์เพียงข้อเดียว โอกาสที่คุณจะเติบโตในอนาคตแทบเป็นไปไม่ได้ฮะยกตัวอย่างเช่น ผมโฟกัสแค่สิ่งแวดล้อม รักสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเลย แต่ผมไม่ได้กำไร ไม่ได้ช่วยสังคม เกิดอะไรขึ้น แน่นอนแหละ ผมไม่มีเงินมาหมุนต่อ ธุรกิจมันก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ ต่อมาก็จะมี four essential quality of an opportunity นะครับ ก็คือระบุ opportunity ให้มีประสิทธิภาพ 4 ข้อต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อแรก โอกาสตัวเนี้ยหรือธุรกิจตัวเนี้ยต้องมีแรงดึงดูดของลูกค้าว่าง่ายๆ ก็คือต้องสร้าง demand ให้กับเขา เขาต้องมีความต้องการจะซื้อต้องการจะใช้นะครับ ข้อที่ 2 อันนี้ก็สำคัญมากอันหนึ่งก็คือ timely มันต้องมาถูกที่ถูกเวลานะครับ ถูกช่วง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น อย่างช่วงโควิด -19 หลายคนเล็งเห็นแล้วเฮ้ยแม่งเขาต้องการมาสก์เขาต้องการเจลแอลกอฮอล์เขาต้องการอะไรมาเพื่อปกป้องตัวเอง ถ้าคุณไปดูในโซเชียลมีเดีย Facebook อะไรพวกเนี้ยไอสินค้าพวกเนี้ยราคาเด้งน่าจะไม่ต่ำกว่า 3 เท่าอ่ะอย่างผมเองอย่างเงี้ยซื้อหน้ากาก N95 มา ปกติจริงๆต้องเรียนก่อนว่าภรรยาก็ทำงาน 3M นะฮะ ได้มาราคาก็ไม่น่าแพง กล่องหนึ่งมันตก 60 กว่าบาท ผมซื้อกล่องหนึ่ง99 อันนี้ถือว่าถูกแล้วนะสำหรับช่วงเวลานั้นนะครับ ทีนี้timely ทุกคนเนี่ยเห็นโอกาสในการขายของช่วงโควิดแล้ว เขาก็พยายามรีบไปสั่งรีบไปตุนของ แต่ปัญหามันก็มีอยู่ว่าไอ้พวกซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่ทำแอลกอฮอล์พวกนี้มันไม่สามารถตอบสนองได้ในทันทีนะครับ เพราะเขามีคำหนึ่งเราเรียกว่า capacity ในการผลิต เขาก็ต้องผลิตให้กับเจ้าประจำของเขาก่อนนะครับ เพราะมันเป็นสัญญาผูกพันกันไว้ กว่าจะได้ของก็คือโควิดเกือบหายนะฮะ ปัญหาก็มีอยู่ว่าอ้าวได้มาตอนนี้ขายใครอ่ะ มันไม่มีใครต้องการแล้ว มันผิดเวลานะครับ กลับกันสมมุตินั่ง time machine โดเรมอนกลับไปได้นะฮะ คุณตุนไว้แต่แรกตั้งแต่ช่วง PM 2.5 ระบาดในกรุงเทพมหานครนะซื้อตุนไว้เลย บังเอิญมีโควิด ส้มหล่นเลยนะ คุณขายได้เต็มที่เลยนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของ timely นะครับ ต่อมา durable ถ้าย้อนไปกลับไปสไลด์ที่แล้ว ตัวนี้ก็คือตัวที่ผมพูดเรื่อง durable นะครับ หรือความเป็นไปได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะขอไม่เกริ่นนะครับ ย้อนกลับไปฟังดูได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้าย Product หรือ Service ตัวนี้ต้อง add value ให้กับ customer นะครับ ว่าง่ายๆก็คือมันต้องไม่ใช่ผลิตภัณฑ์หรือการบริการทั่วไปที่เรามีในตลาดหาที่ไหนก็ได้นะครับ ในวงการธุรกิจเราจะมีคำหนึ่งเราเรียกว่า barrier of entry หรือการกีดกันผู้เล่นใหม่เข้ามาแข่งขันกับเรา ถ้าคุณไม่มีตัวนี้ นั่นแปลว่าใครก็ตามอยากมาแข่งกับคุณ มันเรียนเชิญได้เลยถูกไหมฮะ วางยกตัวอย่างง่ายๆ หน้ากาก คุณขายหน้ากากกันโควิด มันก็ไปหาเจ้าอื่นผลิตหน้ากากกันโควิดมาขายกับคุณได้ แบบนี้คือไม่มี barrier of entry เลย และธุรกิจแบบไหนมี barrier of entry บ้าง ผมยกตัวอย่างแล้วกัน ที่คลาสสิกที่สุดสำหรับประเทศเรา เบียร์ เบียร์มี barrier of entry สูงมาก อยู่ดีๆ วันดีคืนดี คุณนึกจะไปต้มเบียร์ขายคุณทำไม่ได้หนึ่งเลยกฎหมายไม่ให้สองถ้าคุณลองไปดูโรงงานเบียร์ในปัจจุบันเนี้ย มันน่าจะมี 2 เจ้าใหญ่ๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ approve ด้วยกฎหมาย คุณก็ต้องระดับเขาถึงจะ approve ได้ อันนี้เป็นธุรกิจที่ดี เพราะคู่แข่งไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้โดยเสรีนะครับ ในธุรกิจก็จะมีคำหนึ่งเราเรียกว่า red ocean barrier ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สำหรับการเหตุการณ์ red ocean ที่จะมาเกิดขึ้นนะครับ ต่อมา 3 วิธีในการระบุโอกาสในการทำธุรกิจมีอะไรบ้างนะครับ เราเกริ่นไปแล้วว่าโอกาสมันควรจะต้องหน้าตาเป็นอย่างไร ควรจะต้องทำยังไงบ้างกับธุรกิจเรา ทีนี้เรามาดูบ้างสำหรับคนปกติทั่วไปที่ไม่เคยเรียนธุรกิจมาก่อน หรือไม่ได้เป็นนักธุรกิจนะครับ 3 วิธีง่ายๆ วิธีแรกสุด observation trend นะครับ หรือการมองหาเทรนด์ในโลกปัจจุบันว่าตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงอะไรเป็นที่ต้องการในตลาด ข้อ 2 solving a problem หรือการแก้ปัญหาใน community startup หรือธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยเราเรียกตัวนี้ว่า pain point pain point คืออะไรก็คือจุดเจ็บปวดตามชื่อเลยฮะเช่น วันดีคืนดีคุณไปนั่งรถเมล์ที่อนุสาวรีย์ชัย ปัญหาผมเคยนั่งนะ ผมก็จะเล่าปัญหาให้ฟังปัญหาเช่น รอรถนาน ผมขึ้นสาย 539 นะฮะรอรถนานมาก สถิติคือ 3 ชั่วโมงครึ่งยังไม่ได้ขึ้นรถ ปัญหาผมเห็นแล้ว ผมไม่รู้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่ ผมก็ไม่กล้าจะไปเดินห้างไม่กล้าไปไหนก็ต้องยืนอยู่หน้าป้ายรถเมล์รอรถเมล์กลัวพลาด 2. ผมไม่รู้ว่า คนมันจะเต็มไหม ถ้ามองเห็น 2 ปัญหานี้นะ สิ่งที่คุณสามารถแก้ได้หนึ่งเลย คุณใช้ Google Map เป็นไหม Google Map สามารถ track ได้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่ถูกปะแค่เจ้าของรถเมล์ใช้ Google Map ลิงก์กับมือถือคุณคุณ search หาเลย 539 อยู่ที่ไหนบ้างตอนนี้ ผมอาจจะไปเดินเซ็นเตอร์วันเดินอะไรก่อนที่เสาวรีก็ได้ แล้วค่อยกลับมาแบบนี้ชีวิตดีกว่าเยอะ สามารถสร้างเงินได้ด้วยนะ พอลูกค้าก็มีความพึงพอใจ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของข้อที่ 2 หรือ solving a problem นะครับ ส่วนข้อที่ 3 คือ finding gaps gap หมายความว่าช่องว่างทางตลาด เช่นอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างธุรกิจสุดแสนคลาสสิกในประเทศเราเลยที่เป็น finding the gap food delivery เป็น finding gap ถามว่าเป็น finding gap ยังไง 1. เดิมทีเรามีร้านอาหารแน่นอนอยู่แล้ว จะเป็นร้านตามสั่งร้านอะไรก็แล้วแต่ 2. เรามีผู้บริโภคซึ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว finding gap ตัวนี้ก็คือเสริมช่องว่างระหว่าง 2 ฝั่งนี้ ก็คือพยายามส่งของจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งหรือพวก Kerry Express พวกนี้ก็เป็น finding the gap เหมือนกันนะครับ ทีนี้สไลด์นี้น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายของช่วง introduction นะครับ ต่อไปผมก็จะพูดเกี่ยวข้องกับ target audience ของ business planning นะครับว่าใครกันบ้างที่เป็นผู้ใช้ไอ้ report เล่มนี้ และเขาใช้เพื่อทำอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้น overview สำหรับ chapter 1 นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนลองฝึกนะครับสำหรับสไลด์ที่กำลังโชว์อยู่นี้เลย 1 เลยพยายามไป observation trend นะครับ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดครับ นั่งดูครับ จะดูโซเชียลมีเดียดูข่าวดูอะไรก็ได้ครับว่าตอนนี้เขานิยมอะไรเทรนด์ไปทางไหนบ้าง ซึ่งเทรนด์ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่ง 2. ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ควรจะต้องไปมองว่าอะไรเป็นปัญหาบ้างสำหรับคนที่มีปัญหาด้าน opportunity identification นะครับ คือไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันสามารถไปเป็นโอกาสได้ วิธีง่ายสุดคือพยายามทำตัวให้รู้สึกว่ามันมีปัญหาเยอะๆครับ อะไรที่คุณรู้สึกไม่พอใจ ไม่ชอบ มันน่าจะเปลี่ยนแปลงได้ อันนั้นเป็นโอกาสทางธุรกิจทั้งสิ้น ส่วนข้อ 3 ลองสำรวจในโลกธุรกิจปัจจุบันดูว่ามีอะไรที่เขายังไม่ทำบ้าง หรือยังทำแล้วยังไม่ครอบคลุมบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ข้อที่ผมให้เป็น guideline สำหรับการระบุโอกาสทางธุรกิจนะครับ